สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ 12 มิถุนายน 67 ตัดสินใจให้ไวเลย พุ่งขึ้นอีก เทียบราคาปิดวานนี้ ราคาทองวันนี้สมาคมค้าทองคำตัดสินใจให้ไวเลย พุ่งขึ้นอีก เทียบราคาสุดท้ายวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 40,750 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 12 มิถุนายน 67 ปรับขึ้น 100 บาท เปรียบเทียบกับราคาปิดของวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 40,750 บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เมื่อเวลา 9:03 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งในประเทศราคาปรับ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ 40,150 บาท ขายออก 40,250 บาท ตามประกาศครั้งที่ 1 ประจำวันนี้ ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ 39,431.16 บาท ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ 40,750 บาท ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกโกลสปอตอยู่ที่ 2,314 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ 12 มิถุนายน 2567 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 40,150 บาท ขายออกบาทละ 40,250 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 39,431.16 บาท ขายออกบาทละ 40,750 บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ